ภาพที่เห็นเราต้องเบลอไว้เนี่ยนะฮะนี่คือ จี แต่ว่าเบลอให้เห็นให้พอพอรู้รูปร่าง นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงฮะคือในมุมของเราเป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะ
อืม
เป็นไปไม่ได้แน่ค่ะ
อ่าแล้วจะลำดับเหตุการณ์ให้ฟังในจุดสังเกตของเรายังไงว่าผิดปกติ
ผิดปกติ
อืม
ก็ จี
คือวันที่เขาเขาไปอยู่สวีเดนนานไหม
นานค่ะสองปีกว่าได้
เออ สองสามปีสองปีกว่าก่อนหน้าที่อยู่ในเมืองไทยสนิทกันไหม
ค่ะ ก็บ้านก็อยู่ใกล้กันค่ะคือพี่หนูแล้วก็หนูแล้วก็จีค่ะ
อืม
เป็นแบบเรียนมาด้วยกันตลอดเนี่ย
อืมอืมแล้ว
ค่ะ
ก็เขาก็ไปสวีเดน
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วเขากลับมาเขาบอกเขามีแฟนไปสวีเดนแล้ว
ค่ะ
แล้วหนึ่งเกิดไปหึงหวง
หนึ่ง ตรงนี้หนูตอนเนี้ยหนูไม่รู้ว่าพี่หนูเขาคุยกับ จีค่ะ
เพราะว่าคนตายไปแล้ว พูดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เออ แล้วยังไงฮะเขามีการติดต่ออะไรยังไง เฟซบุ๊ก อะไรยังไง
คือถ้าจีติดต่อกับ Facebook Facebook ของพี่หนูนะคะ
ครับ
ค่ะก็คือเขาบอกว่าขอเบอร์หน่อย
อืม อืม
กลับมาเมืองไทยแล้วอยากเจอเพื่อนเก่า
ครับ
ค่ะ
อืมแล้ว
แล้วพี่หนูก็ให้เบอร์ไป
อืม
แล้วหลังก็คือให้เบอร์ไปวันที่สอง
ครับ
คือเกิดเหตุวันที่สามอะค่ะ
อืม ฮะ สองสิงหา
สอง
ขอขอเบอร์ Facebook
ค่ะ
แล้วให้ไป
ค่ะ
ผ่าน Facebook นี่แหละ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเกิดเหตุวันที่สาม
ค่ะ
แล้วไปไล่ดูรายละเอียดไหมที่โทรศัพท์คุยกันเป็นไง
โทรศัพท์คุยกันก็คือคุยตั้งแต่วันที่สอง
อืม
ประมาณห้าทุ่มค่ะ
ครับแล้ว วันที่สามเกิดเหตุตอนเที่ยงถูกไหมฮะเที่ยงวัน มีการโทรอะไรกันยังไงอืม
ค่ะประมาณบ่ายบ่ายได้ ก็คือมีสายโทรออก
อืม
ประมาณบ่ายหนึ่งสิบหกนาทีค่ะ
ครับ
สงสัยแบบประมาณว่าพี่หนูคงจะไปถึงจุดที่จีอยู่
อืม
ก็เลยติดต่อว่ามาถึงแล้วนะประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ฮะ
คือหลังจากนั้นหนูก็ได้ข่าวว่าเอาพี่หนูเสียแล้ว
อืม
ค่ะ
อืมฮะ เพราะฉะนั้นในความเชื่อของเราคือ
รอไปค่ะประมาณเนี้ยค่ะ
หืม หลอกไปฆ่า
ค่ะ
ตั้งใจอย่างนั้นเลยเหรอเราคิดว่าถึงขนาดนั้นเลย
ค่ะเพราะว่า จีเขาพยายามติดต่อหนูทั้งวันตั้งแต่วันที่หนึ่งอะค่ะ
อืม
ติดต่อหนูพอเขาติดต่อกับพี่หนูได้เขาก็เลิกติดต่อกับหนูเลย
อืม เหมือนกับเขามีเป้าหมายในความรู้สึกเราก็คือจะติดต่อกับพี่หนึ่งให้ได้
ค่ะ
ตอนแรกติดต่อเราก่อน
ติดต่อหนูก่อนค่ะ
นะฮะจนกระทั่งพอติดต่อหนึ่งได้ก็ไม่ติดต่อเราอีกเลย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นในความรู้สึกเราคือล่อไปเลยอ่ะ
ใช่
อืมเพื่อ ฆ่า คิดอย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลยค่ะ ก็คือถ้าหนูไปถ้าเป็นหนูไปแทนหนูก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหนูไปถ้าวันนั้นหนูว่างค่ะ
อืมอืมฮะ ฮะ เดี๋ยวยังมีเรื่องอาวุธด้วยเนี่ยนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็บาดแผลที่คุณแม่กับครอบครัวสงสัยเนี่ยนะฮะแต่ว่าคุณครู
ค่ะ
นะฮะเคยสอนจีไหม
ไม่เคยค่ะ
แต่สอนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเรื่องนี้ครูเห็นยังไงฮะถึงออกมาร่วมแสดงความรู้สึกเนี่ย
คือจากที่ที่มีความผูกพันกันมานะคะในฐานะลูกศิษย์กับครูคือเขาไม่ไม่น่าที่จะเป็นประเด็นนี้ได้อะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ไม่น่าเป็นไปได้เลย
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วมีอะไรฮะ
แล้วก็หลังจากหลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะคะก็มีนักเรียนที่โรงเรียนนะคะเป็นรุ่นน้องของหนึ่งอะค่ะได้มาเล่าให้ฟังว่า
อืม อืม อืม
ครูวันที่พี่หนึ่งตายหนูก็ได้รับโทรคือได้รับโทรศัพท์เขาโทรไปหาหนูเหมือนกันเพราะว่า
อืม อืม
ลูกศิษย์คนนี้จะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะออกบุคลิกกระตุ้งกระติ้งอะค่ะ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าโทรไปหาหนูเหมือนกันทีนี้ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วเธอมีความรู้สึกยังไงบอก หนูไม่อยากพูดเลยหนูขนหัวลุกอะ
อืม
เพราะว่าอ้าวแล้วทำไมเธอเธอตัดสินใจยังไงทำไมเธอ ถึงไม่ได้ไปวันนั้นเขาเลยบอกว่าวันนั้นน่ะฝนตกแล้วหนูไม่มีรถหนูก็เลยไม่ได้ออกไปแล้วถามว่าอ้าวแล้วเธออยากไปหาเขาไหมบอกความรู้สึกคือเขาเป็นเพื่อนน่ะหนูก็อยากจะไปอยากไปหาเขา
อืม ครับ อืม อืม อืม
แต่พอดีเขาไม่ไม่มีรถนะคะก็เลยไม่ได้ออกไปก็เลยไม่ไม่ได้นั่นนะคะไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้แต่เขาบอกว่าตัวเขาเองนี่พอรู้ว่าหลังจากที่เขารับโทรศัพท์คนผู้หญิงคนนี้แล้วนะคะ
อืม อืม ครับ อืม
เขามีความรู้สึกว่าเขาขนหัวลุกมากเพราะว่าพอมาเห็นข่าวก็กลายเป็นพี่หนึ่งไปแล้ว
อืม
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เหมือนกับว่าเดิมถ้าเขาไป
ถ้าเขาไปก็อาจจะเป็นเขาเขาบอกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งบอกว่าขนลุก
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วก็มีลักษณะกระตุ้งกระติ้ง
ค่ะมีลักษณะกระตุ้งกระติ้ง
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในความรู้สึกครูคนหนึ่งเนี่ยครูก็มองเหตุการณ์ที่ว่า
ไม่ไม่น่าจะเป็นเรื่องชู้สาวอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม ทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ ครอบครัวนอกจากจะขอความเป็นธรรมเรื่องของคดีความว่ามันไม่น่าจะเป็นกรณีที่โจนิสชาวสวีเดนป้องกันตัว ยังมองถึงกรณีที่เป็นการล่อหลอกเพื่อจะไปทำร้าย มองถึงขนาดนั้น
ค่ะ
แล้วก็ คดีตำรวจว่าอย่างไงฮะในแง่นี้ที่เราพยายามที่จะบอกประเด็นนี้เนี่ยคุณแม่
คือตำรวจเขาก็ พูดว่า อืม บางอย่างก็เขากำลังสืบสวนอยู่แต่บางอย่างเขาบอกเขาบอกว่าไม่สามารถจะบอกได้มันเป็นความลับของราชการ
อืม ครับ
คุณแม่ไม่ต้องใจร้อนหรอกเพราะ
อืม
คดีนี้สามารถสืบได้เก้าสิบวัน
ครับ
เขาบอกกับคุณแม่อย่างนี้
อืมฮะ อาวุธด้วยเป็นอีกข้อหนึ่งที่คุณแม่หรือน้องสงสัย อาวุธ
อาวุธคือเขาเตรียมมาเลยค่ะ
ที่พบในห้อง ทำไมคิดอย่างนั้น มีอะไรยังไง อืม
คือแบบเขาที่ทราบมานะคะเขาบอกว่าเขาซื้อเตรียมมาเลย
แม่ถ้าคุยโท
อ่ะเขาให้การว่ามีดเนี่ยเขาไปซื้อมาจากพัทยา
ใช่ค่ะ
มีดยาวหกนิ้วที่เป็นมีดที่ใช้แทงน้องหนึ่งเนี่ยนะ
แม่และแม่
แต่มีอย่างอื่นด้วย
ค่ะ
อืม อืมคือ
เครื่องช็อตไฟ
ปากได้เหรอ
นี่ในที่เกิดเหตุ
ค่ะ
มีเครื่องช็อตไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วก็
มีเป้าที่แบบว่า มีรอยยิงรอยมีดแทงไว้แล้วค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่าแล้วมีอะไรอีกฮะ
สนับมือค่ะ
สนับมือ อ่า ทั้งหมดที่ทำให้เราไม่คิดว่า เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ใช่ค่ะ
หรือเป็นเรื่องบังเอิญขึ้น เชื่อว่ามีการวางแผน
ค่ะ
เหมือนกับว่าหนึ่งคงต่อสู้ หรือยังไงเนี่ยคุณแม่เพราะมันก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ใช่ไหม
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้
คือถ้าเข้าไปจะมีอะไรก็ตามถ้ามีร่องรอยการต่อสู้คู่กรณีต้องมีบาดแผลบ้าง
ใช่
แต่ครอบครัวกำลังบอกว่า
ทำอะไร
ไม่มีเลย
ค่ะ
ไม่มีเลย
โดนฝ่ายเดียวเลย
โดนฝ่ายเดียว
ค่ะ
อยากเห็นหน้าไป
อืม
หนึ่งน้องหนึ่งโดนเต็มเต็มเลย ถ้ามีการต่อสู้คือระหว่างชกต่อยก็ต้องมีรอยแบบว่าเหมือนเราต่อยกันนะนะ
อืม
ต้องมีฝ่ายหนึ่งชักแดงช้ำอะไรมั่ง
ครับ
แต่ฝ่ายทางโจนิดไม่มีอะไรเลย
อืม
ขาวสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างขาวสะอาด
เอ่อ หลังเกิดเหตุแน่นอนฮะจีไม่ได้ถูกดำเนินคดีติดต่อจีได้ไหมในฐานะก็เป็นเพื่อนบ้านอะสมัยก่อนถูกไหมฮะ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านแล้วก็เคยเป็นเพื่อนลูกชายแล้วก็บอกว่านี่มันรักสามเศร้าเนี่ยแม่ได้ติดต่อจีไหม
ไม่อะ
ไม่ได้ติดต่อ
ไม่ได้ติดต่อเลย ไม่
แต่แม่พูดตรงๆคือเชื่อว่าจีเป็นต้นเหตุ เพราะโจนิดอยู่ดีๆคงไม่รู้จักหนึ่งอย่างนั้นใช่ไหม
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ว่า โจนิดจะมาโทรชวนหนึ่งออกไปเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่ผู้หญิงพาไปจิรนันท์พาไป
อืม ติดต่อจีได้ไหม
หลังเกิดเหตุเหรอคะ
ใช่
คือติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
อืม อืมเฟซบุ๊กอะไรยังไงเนี่ย
ไม่ได้มีการปิดเฟซ
อืม
เข้าเฟซเขาไม่ได้เลยค่ะ
คือก่อนหน้านี้หลังเกิดข่าวนี้ออกมาว่าเป็นรักสามเศร้าเนี่ยคือในเฟซมีการเข้าไปเขียน ในทำนองว่าเป็นไปไม่ได้เพราะไม่น่าจะคบหากันหรือหึงหวง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะหนึ่งเนี่ยเป็นคนหน้าตาดีมากๆนะฮะแล้วก็มีคนมาชอบพอมากมาย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่คู่กรณีเนี่ยไม่น่าจะเป็นคนที่หนึ่งไปชอบพอถึงขนาดไปหึงหวงดูจากภาพที่ปรากฏ
ค่ะ
อย่างนั้น พอปิดเฟซไปแล้วยังไงต่อติดต่อไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยค่ะ
เออแล้วยังไงต่อ
เบอร์มือถือที่หนูเคยมีหนูก็โทรไป ไม่มีการรับสาย
อืมเฟซไม่ได้กลับมาเปิดใหม่เลยไหม
ค่ะ กลับมาเปิดเมื่อวันก่อนเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะหนูเปิดไปดูก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเฟซเลย
อืม ฮะ เอาละฮะทั้งหมดก็เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามขั้นตอนแต่ทั้งหมดที่ครอบครัวร้องเนี่ยก็เพื่อต้องการคือคดีขอให้เกิดความเป็นธรรมและตรงไปตรงมา
ค่ะ
แล้วก็รวดเร็วอย่างที่ควรจะเป็นสองก็คือ ความเสียหายที่เกิด กับเด็กคนหนึ่งซึ่งเขาไม่มีโอกาสพูด ในความรู้สึกของครอบครัว เพราะเขาเสียชีวิต ก็เลยจะขอเป็นธรรมว่าเขาไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้น คุณแม่
คืออยากให้ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะทั้งสื่อทั้งตำรวจอ่ะคือขอความเป็นธรรมว่าเออให้มันแบบว่าอยากเอาผู้หญิงได้น่ะ จับให้ได้หาหลักฐานให้เพิ่มเติมอะไรให้ได้เพราะว่าถ้า
อืม
ระหว่างการต่อสู้กันระหว่างหนึ่งกับโจนัสมีอะไรเกิดขึ้นแล้วแล้วหนึ่งก็โดนแทงแล้วโจนัสก็โดนแทงเนี่ยแม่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 รับได้
อืม
อ่ะถือว่าเป็นการหึงหวงหรือการไปแบบว่าคุยไม่รู้เรื่องนี่แม่รับได้
อืมอืม
แต่อีกอย่างตอนนี้คือหนึ่งโดนเต็มๆแล้วตอนนี้ไม่ไม่มี ทั้งแผลทั้งอะไรแล้วโจนัสไม่มีอะไรเนี่ยเนี่ยรับไม่ได้เลยตรงนี้
อืม
คืออยากให้มีความกระจ่างกว่านี้ขึ้นอีกเยอะเลย
ครับแม่อยากจะพูดอะไรกับหนึ่งไหมถ้ามีโอกาสพูดได้
อยากพูด
ว่า
คืออยากถามว่ามันเป็นไปมาได้ยังไงเป็นไปมายังไงลูก แล้วก็อยากกอดเขาสักครั้งหนึ่ง
แต่เขาไม่มีโอกาสพูดให้เรารู้แล้ว
ไม่มีโอกาสพูดได้แล้ว
อ่ะถ้ามีโอกาสจะพูดกับพี่ชายยังไง
ก็อยากให้พี่มาพูดความจริงอะค่ะ
อืม
อยากรู้ว่าความจริงเป็นยังไงค่ะ
ครับ น่าเสียดายที่ไม่มีโอกาสแล้วนะฮะคุณครูนะฮะสั้นๆ
ค่ะถ้ามีโอกาสก็จะบอกกับหนึ่งว่า ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องหรือว่าเพื่อนหรือว่ารุ่นพี่แล้วก็ คุณครูทุกคนนะคะหรือว่าอาจารย์ที่โรงเรียน อยากให้ถ้าเป็นไปได้นะคะอยากให้เขากลับมามีชีวิตอยู่อะค่ะเพราะว่าเขาคือ
อืม
ความหวังของทุกคนนะคะ
ครับ
ค่ะคือรอยยิ้มของทุกคน
อืมครับ
นะคะ
เสียใจด้วยนะครับขอบคุณนะที่มาเล่าให้ฟังวันนี้ครับและนี่คือเจาะข่าวเด่นสวัสดีครับ
ค่ะ